สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับสาวๆล่าสุดเลย
อ่า
Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ นะคะสอนแนะนำตัวกันทีละคน
ใช่ค่ะ แนะนำตัวใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อะแมนดา ชาลิสา ออบดัมนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วีนา ปวีนาซิงห์ค่ะ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ Second Runner Up Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูซินดี้อเล็กซานดราเฮงกีค่ะ รองอันดับสี่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้พ่วงนางฟ้า
แล้วก็จริงๆอ่ะ
จริงๆพี่แพร
มาใหม่
จริงใช่
อัน
อ๋อใช่บอกหน่อยพี่แพรวหายไปไหนคะ
จริงๆ จริงๆมีแพรวอีกคนนึง แต่ว่าแพรวรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์กับพวกเราตรงนี้ใช่ค่ะ
อืม
เผื่อใครถามว่าแพรวไปไหน
อ่า อืมโอเคแล้วก็เป็นยังไงบ้างหลังจากคว้ามงมาแล้วแต่ละคนบรรยายความรู้สึกหน่อยยังตื่นเต้นกันอยู่ไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะก็จริงๆยังตั้งสติไม่ได้เลยว่าเราทำได้แล้วเพราะว่ามันมันคือฝันที่ ที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริงได้อะค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากตอนนี้ก็ยังแบบสติยังไม่ครบแต่ก็ดีใจมากค่ะรู้สึกปริ่มมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เชื่อมั่นในตัวด้าโดยเฉพาะทีมภูเก็ตทุกคนเลยค่ะ
อืมมาบ้างแฟนๆเยอะมากเชียร์
ค่ะก็ <laughs> สำหรับวีนาค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้รับตำแหน่งเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะก็ทำเต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆเลยนะคะที่โหวตให้วีนาจนได้ Popular Vote เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะต่อไปจะมีผลอันออกมาให้ชื่นใจแน่นอนค่ะ
อืม พี่พรฟ้า
ค่ะ ตัวพรฟ้าเองก็เต็มที่ค่ะ เต็มที่ในทุกๆ moment มีความสุขในทุกๆ moment เลยบนเวที on stage นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นการคืนกำไรให้กับแฟนนางงาม เพราะว่าแฟนๆก็คิดถึงอยู่ว่าไม่เคยเห็นไม่ได้เห็นพรฟ้าบนเวทีการประกวดอะนานมากแล้วว่าเกือบห้าปี แล้วก็ในระหว่างห้าปีนั้นนะเราก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ ในการ performance ในการ present ตัวเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการตอบแทนความรักที่แฟนนางงามให้กับพรฟ้านะคะ รวมไปถึงการกลับมาครั้งนี้ของพรฟ้าก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากมายเลยนะคะ ก็ทำให้รู้ว่ามันต้องปรับตัวเยอะมากเลย แล้วก็จะเป็นนางงามยุคใหม่ แต่ว่าวางตัวเป็นมากขึ้นค่ะอืม
อืมเป็นถือว่าแบบเป็นครั้งสุดท้ายของพรฟ้าด้วยที่ใส่เพลงนี้เนาะ
ใช่แขวนรองเท้าแล้วแขวนรองเท้าแล้วค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อืม
มีสติที่สุดในการทำทุกวินาที แล้วก็มีความสุขกับมัน enjoy กับทุก moment จริงๆ เป็นการประกวดที่พรฟ้ารู้สึกว่านี่แหละที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ
อืมมาสาวซินดี้ซินดรี
ซินดรี
ค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะของเรา สาวเชียงใหม่ยังไงคะ
หนูนะคะหนูรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากๆรู้สึกเป็น moment ที่มีความสุขเป็นแบบ
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอยากทำในสิ่งที่เราฝันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
รู้สึกขอบคุณกับทีมนางสาวเชียงใหม่มากๆเลยที่ support ซินดี้จากที่ซินดี้ไม่มีอะไรเลยค่ะมาถึงวันนี้ก็คือเปลี่ยนไปเยอะมากมาไกลพอตัวค่ะขอบคุณครอบครัวที่ให้การสนับสนุนที่บินมาเชียร์จากจังหวัดเชียงใหม่รู้สึกแบบ
อืม
happy กับตำแหน่งนี้มากค่ะ
นี่ถือว่าเรามาเร็วเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราเพิ่งประกวดเคยประกวดนางสาวเชียงใหม่แล้วก็มาอันนี้เลย
เคยประกวดใช่ค่ะ
ใช่
ถือเขามีคนบอกว่าเป็นม้ามืดด้วยในการเข้าแบบ top five
ก็รู้สึกอ่าน่าจะแอบมืดค่ะจริงๆแล้วเราก็มี
อืม
<laughs> แอบมืดค่ะจริงๆมันเป็นความฝันที่เราอยากจะมาเราตั้งใจจะมาอยู่แล้วเวที Miss Universe Thailand ค่ะแต่ก่อนหน้านั้นเราก็ตั้งใจว่าเราจะคว้านางสาวเชียงใหม่ก่อนเพราะว่าทีมนางสาวเชียงใหม่เป็นทีมที่ดีมากซินดี้ก็ไปเกาะเวทีดูทุกปีเลยเพราะเราคิดในใจว่าเวทีนางสาวเชียงใหม่จะส่งเข้า
อืม
Miss Universe Thailand ค่ะ
อืม
และด้วยความปีนี้ค่ะซินดี้ได้มีโอกาสพบกับพี่เลี้ยงที่น่ารักคนนึง Catwalk Modeling ค่ะเขาก็เลยส่งซินดี้ประกวดเข้านางสาวเชียงใหม่ค่ะคือเหมือนมันจังหวะที่ซินดี้ได้โอกาสซินดี้ก็เลยหยิบมาก็เลยใครถามว่าทำไมมาเร็วซินดี้ก็จะตอบว่าโอกาสมันมาถึงแล้วว่าซินดี้คว้าไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวอย่างพี่ๆเขาก็แบบเคยผ่านกันมาหลายเวทีทำไมเราแบบว่าถึงก้าวเท้าเข้ามาสู่วงการนางงามได้
หนูเหรอคะก็มีคนที่เชื่อมั่นในตัวหนูค่ะตอนแรกหนูก็ไม่กล้ามาประกวดด้วยความโก๊ะอะไรหลายๆอย่างในตัวหนูแต่ก็มีเพื่อนผู้ชายเพื่อนเพื่อนแม่แม่คนหนึ่งของหนูชื่อพี่นัทค่ะคือเขาเห็นอะไรในตัวหนูว่าเขาสอนหนูเดินสอนหนูทำทุกอย่างเกี่ยวกับนางงามตั้งแต่หนูประกวดดาวเดือนคณะค่ะแล้วเขาเชื่อมั่นว่าหนูจะเป็นคนที่เป็นนางงามได้ต้องเชื่อมั่นในตัวเองเขาเป็นคนที่ปลุกไฟนางงามในตัวหนูอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเราก็เลยก้าวเท้าเข้ามา
ก้าวเท้าเข้ามาเพราะคนคนนั้นแล้วก็ความฝันที่แม่อยากฝันให้เราเป็นด้วยเป็นเหมือนความฝันร่วมกันกับแม่ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
นี้พี่ขอย้อนถามถึงวันประกวดหน่อยสาวๆ feedback แรงเหมือนกันเรื่องการตอบคำถามบนเวทีแต่ละคนรับกระแสยังไงบ้าง
อืม เอาเอา
เอาสิ่งที่ก่อนเลยเอาน้อง
เอาซินดี้ก่อนเลย
ซินดี้
เล็กก่อน
คือด้วยส่วนตัวนะคะคำถามที่ซินดี้ได้คือณจุดนั้นความกดดันความตื่นเต้นมันเยอะมากๆเลยแล้วเหมือนว่าเราแบบ คือเราอยู่ในพะวงหลายๆอย่างแล้วเราได้ยินคำว่าสตรีข้ามเพศเพศสภาพหรือเกี่ยวกับประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นคำถามที่เราอ่ะเหมือนเราฟังไม่ชัดเจนเราอยากจะขอทวนคำถามแต่ถ้าโดนขอทวนคำถามน่าจะโดนทุบหลังค่ะอุ้ยร้ายนะคะเนี่ยพี่พี่พี่ยังไม่ขอทวนคำถามเลยก็กลัวจะโดนแกงบนเวทีค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ทวนดีกว่าเอาซี่เอาแล้วก็เลยตอบในสิ่งที่เราคิดรู้สึกว่าภูมิใจกับคำตอบของตัวเองมากๆเลยรู้สึกยินดีมากเพราะเวทีนางงามถือว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรเปิดโอกาสให้
อืม
แอล จี บี ที ได้มีพื้นที่อยู่ในบนเวที Miss Universe ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ซินดี้อยากอยากจะพูดพอตอบเสร็จภูมิใจมากยิ้มแฉ่งเลยค่ะไม่มีใครตบมือสักคนเลยค่ะแล้วก็แบบอีหงังวะแล้วเราก็เดินไปทำไมคะทำไมยังไงแล้วหนูลงไปเวทีหนูก็ยิ้มแบบอ่ะแล้วทุกคนแบบจับมือซินดี้ไม่เป็นไรลูกหนูแบบฮะยังไงหนู happy มากหนูรู้หนูตอบไม่ตรงคำถามหนูแบบอ้าวยังไงหนูก็ไม่เป็นไรค่ะหนูก็แบบ happy เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบทุกคนฟังถ้าหนูไม่พูดตรงนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าจะ
อ่า
อืม
เอาไปพูดที่ไหนแล้วที่คนฟังเยอะขนาดนั้นภูมิใจค่ะ
อืมเค
ค่ะ อ่าตัวพรฟ้าเองถ้าเป็นคำถามรอบห้าคนนะคะก็จะถามเกี่ยวกับปัญหาการแก้ไขปัญหาความยากจนซึ่งทุกคนอะ
ใช่ใช่
ลุ้นประเด็นนี้มากก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างยากทีแรกได้ยินคำถามปุ๊บก็สะดุ้งอยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ณตอนนั้นอะเรารู้สึกเลยว่าเราไม่กดดันอะไรแล้วเราก็เลยตอบในสิ่งที่เราคิดไปว่าที่จริงอะ ประชาชนอะเราก็อยากได้โครงสร้างที่ดีหรือว่าโครงสร้างใหม่ที่มันจะ support เรื่องนี้แต่ว่ามันไม่สามารถทำได้ในเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆมันต้องอาศัยนโยบายที่ยั่งยืนแบบห้าปีสิบปีหรือการวางแผนระยะยาวแล้วมันต้องใช้ หลากหลายหน่วยงานในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะมันถึงจะเป็นโครงสร้างที่สามารถปรับได้จริงแต่ในสิ่งที่เราจะทำได้นะตอนนี้ก็คือทุกคนมันไม่อยากอยากไม่อยากจนไม่อยากมีชีวิตที่น้อยเนื้อต่ำใจอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นคือสิ่งที่เราทำได้ก็คือปรับ mindset ตัวเองแล้วก็ทำชีวิตทำอาชีพทำอาชีพสุจริตทำสัมมาอาชีพที่เรารู้สึกว่ามันมีรายได้มันหล่อเลี้ยงเราได้มันหล่อเลี้ยงครอบครัวได้พรฟ้าก็เลยตอบไปแบบนั้นเลยก็ภูมิใจกับตัวเองที่เฮ้ยตอบไปได้ยังไง <laughs> จริงเพราะว่ามันคือสิ่งที่คิดอยู่ในใจเสมอเลยว่า
อืม
ถ้าได้คำถามประมาณนี้เราก็คงตอบไปประมาณนี้แหละซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิดแต่พรฟ้าคิดอย่างนี้ก็เลยตอบไปจากใจเลย
จากใจเรา
โดยที่รู้สึกว่าโอ้ยเราเต็มที่กับคำตอบนี้มากเลยนะแล้วก็มีสติที่สุดในการตอบคำถามนี้เลยส่วนคำถามรอบสามคนถามว่า iconic คืออะไรใช่ไหมคะพรฟ้าก็เอาตัวตนของพรฟ้าไปแล้วก็มันจะมีดราม่าเรื่องเหรียญ
ใช่ใช่
ซึ่งเหรียญบาทของพรฟ้าน่ะหมายถึงว่าเหรียญที่เป็นเงินบาทซึ่งณตอนนั้นน่ะเราตกคำบางคำออกไปนะคะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็คือพระปรางวัดอรุณใช่ไหมคะที่ก็จะเป็นเหรียญสิบนะใช่ค่ะ
อืม มีคนก็เลยแซวกันว่าเนี่ยได้รับความรู้ใหม่จากพรฟ้าเลยว่าแบบอ๋อมันเป็นวัดอรุณเองที่อยู่ในเหรีย่ญ
<laughs> ไม่คือ ใช แล้วก็เหรียญบาทเหรียญหนึ่งบาทอะค่ะอันนั้นจะเป็นวัดพระแก้ว
อืมใช่
อืมก็คือเหมือนอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ คือน้องชายอะชอบดูสารคดีเราก็เลยรับรู้ตรงนี้มาด้วยแล้วพอได้ยินคำนี้ปุ๊บหนูนึกถึงเหรียญเงินบาทของไทยเลยว่าถ้าเราจะเอา souvenir ไปให้คนอื่นจริงๆอะก็อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่สุดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งโรงกษาปณ์จะชอบมี ของที่ระลึกในแต่ละรัชกาลแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหรือว่าเหรียญซึ่งเหรียญหายากอะมูลค่าหลายหลายแบบ
อืม
มูลค่าหลักแสนก็มีเพราะมันเป็นเหรียญหายากยิ่งพศยากๆหรือว่า ตากระสาบเฉพาะอ่ะมันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยเราก็เลยคิดว่าอันนี้คือ souvenir ที่ดีที่สุดอืมก็เลยตอบไปประมาณนี้ใช่ค่ะ
ก็เลยตอบไป
วันนี้อ่าถ้ามาถึงด้านนะคะก็อยากจะทวนเรื่องสามสามคนสุดท้ายคำถามสามคนสุดท้ายเรื่องความเป็นไทยก็จริงๆตอนนั้นก็รู้สึกเออเราตอบได้ดีกว่านั้นเนาะเราเรารู้ตัวเองว่าเราตอบได้ดีกว่านั้นแต่สิ่งที่ได้อยากจะสื่อนะจุดๆนั้นนะก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าเราทุกคนคนไทยที่เกิดโตในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเราอ่ะเป็นคนไทยด้าคือคนไทยคนหนึ่งถึงแม้ว่าด้าเป็นลูกครึ่งแต่ด้าเกิดและโตในประเทศไทยด้ามีแม่ที่เป็นคนไทยที่สอนวัฒนธรรมไทยและด้าได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยวีนาก็คือคนไทยที่เกิดและโตในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานี่แหละคือคนไทยเราคือ iconic ของความเป็นไทย และเรานี่แหละค่ะที่จะไปสืบทอดความเป็นไทยให้กับชาวโลกได้เพราะว่าถ้าหัวใจเราไทยแล้วเนี่ยและเราเป็นตัวของตัวเองทุกคนก็จะเห็นค่ะ
อืม
นั่นที่อยากจะบอกออกไป
เราก็เป็นสาวภูเก็ตแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เกิดโตที่ภูเก็ตค่ะใช่
อืมโอเคตอบคำถามสุดท้ายกระแสแรงมากมีนาเป็นไงบ้างคะ
ก็เอ่อคำถามทั้งสองรอบเลยนะคะทั้งรอบห้าคนแล้วก็รอบสามคนเนี่ยวินาคิดว่าตอนนั้นตอบได้ดีที่สุดแล้วนะเท่าที่ตัวเองจะคิดได้ในช่วงเวลานั้นนะคะมีแรงกดดันมีอะไรเงี้ยวินารู้สึกว่ามีสติมากที่สุดละแล้วก็ภูมิใจกับคำตอบที่ให้ไปค่ะมาจากหัวใจแล้วก็ความคิดเห็นของวีนาค่ะ
อืมมันก็เวลาน้อยแล้วแต่ละคนมีเวลาแค่สามสิบวิแล้วก็แบบ
Keyword สามสิบวิ
ใช่ค่ะ
ได้อีก
ใช่ ซึ่งถ้าให้ถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยให้อธิบายความเป็นไทยสำหรับวีนาเนี่ยยืดยาวมากเลยนะวีนาสามารถพูดได้เลยว่าแบบ
พูดได้เป็นชั่วโมง
การเป็นไทยคือการรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยโดยการรวมหลากหลายเชื้อชาติให้มาเป็นคนไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาคือความเป็นไทยแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีต้นต่อกำเนิดมาจากในประเทศไทยจริงๆนะมันคือการรวมหลากหลายเชื้อชาติมาอยู่ในประเทศไทย นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมวีนาถึงได้ตอบว่าแบบมีความอ่อนน้อมความเคารพความเห็นเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็คือความแตกต่างที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานละที่ทำให้ประเทศของเรามีความสามัคคีเป็นปึกแผ่นจนมาถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
อืมโอเค
อืม
ตอบสวยงามเหมือนอยู่บนเวที
<laughs> ค่ะ
ทีนี้พี่ขอถามอะแมนดา
ค่ะ
ถึงเรื่องดราม่า
อ่า
เรื่องราวสดๆร้อนๆ เป็นยังไงบ้างจริงๆเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเมื่อวานคุยกันไปนิดนึง
อืมว่าเราเห็น ข้อความที่มาย่าได้ได้พิมพ์เข้าไปว่าเอ๊ะอาจจะเป็นได้มงแล้วไม่โปร่งใสหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะอ่า อือฮึอือฮึ
เรามีความเห็นว่ายังไงบ้าง
จริงๆด้ารู้สึกเสียใจนะคะเพราะว่าการมาประกวดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคิดแล้วแล้วก็มาประกวดเลยมันคือการเตรียมตัว
อืม
เราเตรียมตัวมาปีกว่าเราพยายามมากเรามีความตั้งใจเราไปเรียนทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะกลบความ เอ่อสิ่งที่ตัวเองด้อย
อืม
และเราอะมีความตั้งใจมากๆแล้วพอเพื่อนมาพูดอย่างนี้เนี่ยเรารู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่า หุยทุกวันอ่ะเราให้เต็มที่จริงๆทำไมถึงแบบมาพูดอย่างนี้ทำไมถึงไม่เห็นไม่เห็นความตั้งใจของเราเลย
อืม
ก็เลยแบบอยากรู้ว่าต้นตอเนี่ยมันอยู่ที่ไหนใครเป็นคนพูดคืออยากรู้จริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
อืมเราได้คุยกับมาย่าไหมคะมีการเคลียร์ใจกันหรือยัง
ไม่ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าจริงๆเมื่อคืนตอนแรกอยากจะไปเคลียร์กับมายาแต่ว่าเอ่มพอขึ้นขึ้นไปแล้วเพราะว่าด้าเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์ข้างล่างแล้วพอขึ้นไปตรง rooftop ก็คือ
ไม่มีเวลาใช่
คิดว่ากลับบ้านใช่ไม่มีเวลาแล้วเหมือนนางกลับบ้านแล้วด้วยนั่น
เยอะด้วยอะไร อืมโอเคอ่ะเราพักเรื่องดราม่า
ใช่ ใช่ไม่ดราม่าไม่ดราม่ามันเป็นการ
<laughs> ไม่เอาไม่ดราม่าค่ะไม่ดรา
ดราม่า
แบบ
ม่า
แล้วโอเคเป็นยังไงบ้างสาวๆต่อจากนี้ไปวางแผนไว้แต่ละคนยังไงบ้างขออะแมนดาคนสุดท้าย
เออ
เอา
ก็รู้อยู่แล้ว
อาวี
<laughs> อา
ว่าเดี๋ยว
นาก่อนเลย
วีนาก่อน
เปิดตัวไปมงสาม
ก็วางแผนสำหรับชีวิตนะคะก็อยากจะทำงานทั้งในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็นอกวงการบันเทิงแน่นอนค่ะวินาเองเนี่ยส่วนตัวชอบทานอาหารหลากหลายอยู่แล้วก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะถ้าเปิดก็มาเยี่ยมชมได้ค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
บุฟเฟ่ต์แบบ healthy ไหม
มี healthy ด้วยแล้วก็มีที่สำคัญเลยค่ะมียำแน่นอนค่ะเพราะชอบกินยำไข่แดงเค็มมากค่ะ
อ่า เลิศ
อ่า น่าจะมีต้องมีสูตรเฉพาะของวีนาวีนาซิง่
อ่า ใช ค่ะส่วนชื่อร้านนั้นเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวมาบอกอีกทีค่ะ
คือซิง เอามันเป็นชื่อที่คนจำง่ายที่สุดนะคะอ่ะส่วนตัวพรฟ้าเองนะคะ
อ่าดีงาม
ก็ส่วนใหญ่ plan นะตอนนี้นะคะ ก็คงจะด้วยความในฐานะเป็นพี่ใหญ่เนาะเรายังอยู่ในภารกิจขอบคุณสื่ออยู่ ก็คงจะดูแลน้องๆต่อไป อันนี้เป็นภารกิจที่ใกล้ที่สุด ส่วนภารกิจในอนาคตที่จะวางแผนไปในอีก สามถึงห้า เดือนข้างหน้านะคะ ก็น่าจะเป็น plan เกี่ยวกับการ train นางงามหรือ train บุคลิกภาพค่ะ เพราะก่อนหน้านี้พรฟ้าก็ทำมาอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่อ่ะตอนนี้เราเป็นที่จับตามองมากขึ้นค่ะ คนก็ให้ความสนใจมากขึ้น ก็ยังรับ train รับสอนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอะไรก็ทักกันมาได้ ไม่ใช่ว่าเออพรฟ้าจะทำเพราะว่าตัวเงินอย่างเดียว พรฟ้าทำก่อนหน้านี้เพราะใจรักจริงๆ ถ้าไม่งั้นก็คือไม่ทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประสบการณ์ที่พรฟ้าสะสมมาทั้งหมด เจ็ด ปีอะค่ะ ถ่ายทอดไว้บนเวที Miss Universe เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นก็คือผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาถามได้ อยากเสริมความมั่นใจตัวเอง อยากรู้ว่าพี่คะทำยังไงให้ move on ได้ ทำยังไงให้มีกำลังใจในการประกวดได้ หรือทำยังไงให้ผ่านพ้นปัญหาแบบพี่ได้พรฟ้าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมว่าเราเคยถูกตราหน้ามาแบบไหน แต่ถ้าเรามั่นใจในตัวเอง เรารู้ว่าคุณค่าในตัวเองเป็นแบบไหน เราแค่มีจุดยืนของตัวเองค่ะ เรามีจุดยืนของตัวเองอยู่แล้ว เพียงแค่คุณขยายอาณาเขตของคุณให้มันกว้างขึ้นเท่านั้นเอง
อืม
อืม นี่คือสิ่งที่แบบอยากจะทำแล้วก็
อันนี้พรฟ้ามีมีโรงเรียนอยู่แล้วปะคะหรือว่าเราแบบรับสอนตัวต่อตัว
ค่ะ รับสอนตัวต่อตัวค่ะ เป็น private อยู่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพี่ๆอีกหลายๆคนมาโคด้วยกัน เพราะว่าพรฟ้าคนเดียวไม่สามารถ เขาเรียกว่าบอกคนอื่นได้ทั้งหมดว่าคนนี้ดียังไงต้องแก้ไขตรงไหน แต่ถ้าเรามีหลายๆตาช่วยกันดูมันจะทำให้เราช่วยคนคนนั้นได้ดีที่ยิ่งขึ้นค่ะพรฟ้าคิดอย่างนี้ ส่วนในอนาคตจะได้ทำงานในสายนางงามอีกไหมหนูว่าในสายนางงามแน่นอน เพราะว่าพรฟ้ามันรักอ่ะ มันรักโดยสายเลือดจริงๆ ไม่งั้นคืออยู่มาเจ็ดปีขนาดนี้ไม่ได้ กลับมาประกวดแบบนี้ไม่ได้ แล้วอีกอย่างนึงคือมันคือการตอบแทนแม่ๆจริงๆ แล้วก็จะไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ทั้งวงทั้งงานในวงการแล้วก็งานนอกวงการค่ะ
confirm มาได้เห็นกันเรื่อยๆเนาะ
ได้เห็นกันแน่ๆ แต่ว่าในในเวอร์ชั่นที่ best กว่านี้อีกค่ะ
โอเคสาวน้อยซินดี้ของเรา
อ่า
หนูขอทวนคำถามได้ไหมคะหนูรู้สึก
เออแค่
จะทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
เป้าหมายต่อไปทำอะไรต่อคะ
อ๋อจะทำอะไรก่อนก่อนอื่นเลยซินดี้ก็ยังเรียนอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ
เออ
สิ่งสำคัญคือต้องกลับไปคุยกับอาจารย์ว่าจะมีการเลื่อนสอบได้ไหมเพราะว่าอีกหนึ่งเดือนจะสอบ final ค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าก่อนจะเสร็จภารกิจของคุณสื่อน่าจะใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์การอ่านหนังสือสองอาทิตย์เพื่อสอบ
อืม
final ก็คือแกงตัวเองค่ะก็คงต้องไปคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์เจ้าขอเรื่องสอบ final นะเจ้าแล้วก็เรื่องสายบันเทิงนะคะซินดี้พร้อมสุดหัวใจเลยค่ะซินดี้อยากจะเป็นดาราตลกอยากจะเป็นดารานักแสดงอยากจะเป็นนางเอกอยากจะเป็นนางแบบอยากจะถ่ายแบบอยากจะเป็นพิธีกรตลกค่ะเป็นได้ทุกอย่างค่ะยังไงก็ฝากผู้ใหญ่เอ็นดูและให้โอกาสซินดี้ด้วยนะคะ
ส่งสายตาปิงปิงแล้วล่าสุด
ขายของเก่งมา
อ่า ค่ะ
กขายตัวเองขายตัวเอง
มา อ่ะสุดท้าย
ไม่ได้อันนี้หรอไม่ไม่ได้
เก่ง
drop drop ก่อนใช่ไหมที่จะมา
คือจริงๆอะซินดี้เป็นคนวางแผนเออก็ไม่อยากเก่งไม่ไม่อยากโอยตัวเองเท่าไหร่ค่ะเป็นคนที่วางแผนเก่งมากคือก่อนหน้านั้นอะช่วงที่ประกวดค่ะเป็นการสอบ midterm
อืม
ซินดี้อ่านหนังสือหนักมากเพื่อสอบ midterm ก่อนเพื่อนถึงสองอาทิตย์เพื่อวางแผนมาประกวดเลยค่ะแล้วเราก็ตั้งใจว่าโอเคเราประกวดเสร็จปุ๊บเราจะอ่านหนังสือหนึ่งเดือนเพื่อไปสอบ final แต่ด้วยแผนการที่เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปต้องมีขอบคุณสื่อนู่นนี่นั่นหนูซินดี้ก็เลยโอเคเรื่องสอบ final แต่สุดท้ายแล้วมันคือ อาชีพบันเทิงอะค่ะมันเป็นอาชีพที่ซินดี้สามารถเก็บเกี่ยวได้ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแต่สุดท้าย ความฝันของซินดี้จริงๆคืออยากเป็นวิศวกรอาจจะใช้เวลาในช่วงนี้เป็นนักแสดงเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นแต่สุดท้ายอาชีพสุดท้ายของซินดี้ก็คงเป็นวิศวกรแน่นอนก็คือต้องเรียนให้จบยังไม่ลืมใช่
ก็ยังไม่ทิ้งความฝันโอ้
โอเค
ค่ะ
เราก็จะรอไปงานรับปริญญาของซินดี้นะคะ
สู้ๆค่ะ อืมต้องรอดูรับ
ใช่โอ้ย
ส่งตั๋วเครื่องบินมาด้วยนะคะอ่ะ
ปริญญา
ถือโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่เลยใช่
ถูกค่ะ
มาเลยค่ะหนูแบบ
ค่ะ
อะแมนดา
พร้อมพาเที่ยวมากเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับด้านะคะหลังจากนี้เนี่ยภารกิจเราก็คือ Miss Universe สองพันยี่สิบ และแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเอง ทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบคำถามเพราะว่าเราจะต้องตอบให้ได้จึ้งกว่านี้ค่ะเราจะต้องตอบแล้วทุกคนจะต้อง
หยุดฟังเรา
ฟังเราใช่ค่ะแล้วไม่ว่าจะเป็นการเดินการโพสท่าบุคลิกภาพก็คือทุกอย่างที่คิดได้ด้าจะเอาไปพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าด้าเนี่ยต้องมองตัวเองว่าเป็นน้ำครึ่งแก้วที่จะต้องสามารถพัฒนาในทุกๆด้านค่ะ เพราะพอไปแข่งในระดับโลกแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องแข่งกับผู้หญิงที่เป็นอันดับหนึ่งของทุกประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องพร้อมมากๆค่ะเพื่อที่จะไปคว้ามงสามทุกคนจะต้องเห็นว่าประเทศไทยก็ไม่แพ้ประเทศไหนในโลกค่ะ
อืม
อื
ได้คุยกับแม่ปุ้ยหรือแม่แม่คนอื่นๆหรือยังว่าแบบอยากให้เราปรับปรุงอะไรบ้าง
ม
ยังเลยค่ะยังไม่มีโอกาสเลยใช
ไม่มีเวลา ยังไม่มีเวลาเพราะว่าอันนี้เป็นวันเนี้ยวันวันเนี้ยเป็นภารกิจแรกก็เลยแต่ละคนยังไม่ได้เจอทีม
่ สดใหม่ๆร้อน
ที พี เอ็นเลยค่ะใช่ก็ยังอาจจะยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยว่า
ๆใช่ ได้พูดคุย
ด้าต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแต่หนูว่าหนูเชื่อนะคะแล้วก็ คนไทยทั้งครึ่งประเทศตอนเนี้ยไม่ได้ครึ่งประเทศดิทั้งประเทศคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็คนที่อยู่ทั่วโลกอ่ะก็รอเชียร์อยู่เพราะว่า
อืมขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าอะแมนดาก็เป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพไม่งั้นไม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีมงการันตีขนาดนี้นะคะดังนั้นเราก็ต้องส่งแม่ทัพคนนี้ให้ถึงฝั่งฝันเหมือนกันนะคะเราก็จะเป็นเกราะปราการที่ดีในการพุชแม่ทัพคนนี้ไปข้างหน้าค่ะไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทย
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ควาง ขอบคุณค่ะยังไงแม่พรฟ้าก็สอนหนูเดินแล้วก็โพสท่าด้วยนะคะ
ว้าย เราช่วยกันอยู่แล้วเรา
ได้ได้
ช่วย
ช่วยกันอยู่
คิดว่าเวลา
กันเลย
แล้ว
มันพอไหมเห็นแม่ปุ้ยได้ข่าวแว่วๆว่าแบบจะเริ่มต้นปีหกสี่ในการเริ่มการประกวด
อืม
อืมไม่รู้ว่าทัน
เอ่อเวลาพอไหมไม่พอก็ต้องพอค่ะเราต้องพร้อมค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ
ได้สุดท้ายให้สาวๆฝากถึงแม่แม่แฟนๆที่คอยเชียร์แต่ละคนแบบแม่ยกเยอะมาก
จริงๆใช่แม่ยกเยอะมากแล้วก็ตอนที่เชียร์กันในฮอลล์ก็คือเชียร์กันสนั่นมาก
ใช่
และจะต้องบอกก่อนว่ากองเชียร์ของทุกคนอะน่ารักจริงๆเพราะว่าเขาเชียร์ทุกคนเลยที่ออกไปเดินบนเวทีนะคะก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะแล้วก็ที่มีให้ด้ามาตลอดด้าก็ขอขอบคุณเพราะว่ามันคือแรงผลักดันที่ทำให้ด้าสู้แล้วก็พร้อมในทุกๆวันค่ะก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
น่ารักจริง
อ่าพี่มีนาค่ะลืมมีนาตลอดเลย
ก็ ขอขอบคุณนะคะแฟนๆนะคะที่ตามเชียร์พวกเราทั้ง ห้า คนเลยแล้วก็อีก ยี่สิบเก้า คนด้วยเนาะในเวที Miss Universe Thailand ตอนนี้เนี่ยการประกวดจบลงไปแล้วนะคะ แต่พวกเรายังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิม ก็อยากจะให้คอยติดตามผลงานที่จะออกมาของพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยยังไงก็ฝากติดตาม อะแมนดา ด้วยนะคะ ในเส้นทางสู่ Miss Universe นะคะ จะไปจักรวาลคว้ามงที่สามค่ะ
ก็พรฟ้านะคะถือว่าการได้รับตำแหน่งเนี้ยเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พรฟ้าสามารถทำให้ได้แล้วและอีกอย่างหนึ่งคืออะแมนดาก็มีของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้กับแม่ๆแล้วนะคะก็ถือว่าพวกเราทั้งห้าคนค่ะก็จะเป็นตัวแทนของสาวงามใน เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบ นะคะที่ตอบแทนกำไรแล้วก็คืนกำไรให้กับแฟนนางงามเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนภารกิจของพวกเราใน วันต่อๆไปเราก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นเพราะว่าเราก็อยากจะเป็นตัวแทนของคนที่มีความฝันหลายๆคนที่อยากยืนอยู่บนเวที เอ็ม ยู ที นะคะซึ่งตอนนี้พวกเราได้รับตำแหน่งนั้นมาแล้วบทบาทต่อไปหน้าที่ต่อไปเราก็จะทำให้เต็มที่ในหน้าที่ของตรงนี้เชื่อว่าจะมีภาพดีๆมีกิจกรรมสวยๆรวมไปถึงสิ่งที่จะทำคืนสิ่งที่จะทำความดีให้กับสังคมอะค่ะเป็นการตอบแทนให้กับประเทศชาติเป็นการตอบแทนให้กับทุกคนในสังคมที่เชียร์เรามาถึงณจุดนี้ด้วยค่ะ
สำหรับตัวซินดี้นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่รักและให้กำลังใจซินดี้มาตลอดขอบคุณสื่อทุกสื่อที่ให้การสัมภาษณ์พวกเราให้พวกเราโด่งดังถึงวันนี้ค่ะ ขอบคุณทีมนางสาวเชียงใหม่นะคะ ที่ส่งซินดี้ให้ซินดี้มาอยู่ถึงจุดนี้ สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือและในปีนี้ก็คือ ขอย้ายทีมซินดี้นะคะ ไปอยู่ทีมพี่อะแมนด้าค่ะ คือปีนี้เราพี่อะแมนด้าเป็นคนที่น่ารักมากพี่อะแมนด้าดูแลซินดี้ซินดี้ก็จะฉีดยาพี่อะแมนด้าฉีดแล้วฉีดอีกค่ะ เพื่อให้พี่อะแมนด้า
ตัวบวม
แบบเต็มที่เพื่อไปคว้ามงสามให้พวกเราค่ะ I'm rooting for you ค่ะพี่มันนา
เป็นการแบบฉีดกำลังใจ
ฉีดกัน
เชียร์ละกัน
ให้กับ กำลังใจให้แก่กันนะคะทีมเราก็ support กัน
support กันค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณสาวๆมากวันนี้สนุกสนานมากไว้เจอกันอีกเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนักๆเจ้า ขอบคุณค่ะ